ครับผมก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับและนี่ครับผมวันนี้นะทุกคนหน้าตาเกมที่ทุกคนเห็นนะครับทุนของผมครับมาที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม มาครับมาครับ ทุนของผมวันนี้นะครับผมมาที่ 1,000 บาทนะครับผมแล้วเราไปเริ่มเล่นค่อยๆเล่นกันไปเลยนะครับ bet ของผมตอนนี้ครับขอปรับ bet แล้วนะครับขอปรับ bet หน่อยนะครับเขามีให้เลือกลายด้วยทุกคนครับ เขามีให้เลือกเส้นให้เลือกลายด้วยนะครับผม เฮ้ยเท่ดีเท่ดีนะครับผมมา เดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้ครับผมจะได้เงินรางวัลสักเท่าไหร่นะแล้ววันนี้ครับผมมาเล่นเกมให้ทุกคนดูก็เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ มาครับ bet ละ10 บาทเท่านั้นนะทุนของผมมา 1,000 นะครับทุกคนครับโอ้โห โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมครับผมอะไรครับเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นครับผม โบนัสเข้าเลยครับทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อครับแป๊บเดียวโบนัสเข้าเลยครับผมเล่นไปแป๊บเดียวนะนี่ครับให้เลือกประทัดเลยครับผม เหมือนเขาจะให้เราเลือกประทัดมาจุดไปครับคูณ8โอ้10 ฟรีสปินครับโอ้โหได้มาโอ้โห คูณผมได้คูณ8มาทุกคนครับรวมกันเป็น18 ครั้งฟรีสปินถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ครับ18 ครั้งฟรีสปินคูณ10มานะครับผม โหท่านผู้ชมครับ ผมงงมากเลยนะครับรวดเร็วมากรวดเร็วแบบจริงๆเลย มันอยู่ขึ้นอยู่กับจังหวะจะโคนด้วยนะครับผมบางทีเราเข้ามากดครั้งเดียวก็สามารถแบบแตกได้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับบางทีก็แบบว่า กดปุ๊บเดียวแตกเลย อย่างเช่นนี้ครับอย่างเช่นผมครั้งนี้ครับผมเล่นมาแป๊บเดียวเองนะครับกดไม่กี่ทีก็แตกกันเลยนะครับผม โบนัสเข้ามาแล้วได้ฟรีสปินเข้ามาด้วยครับ bet 10 บาทมาดูกันครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ได้กำไรผมเลิกแน่นอนแล้วนะครับผม ได้กำไรยังไงก็เลิกนะครับผม มาดูกันนะทุกคนครับ นี่ครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับผมเอาประทัดอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนครับผมประทัดมาอีกแล้วครับผมติดติดกันเลยครับผมบวกฟรีสปินได้ big win ขึ้นมาเลยครับผมตอนนี้ big win รัวๆมาแล้วครับ big win รัวๆมาแล้วครับ big win รัวๆนะครับผมได้มา500และบวกกับ ฟรีสปินกันด้วยครับบวกฟรีสปินมาอีก18 ครั้งนะครับทุกคน สุดยอดครับผม มาครับมาดูกำไรกันนะผมพูดแล้วเต็มๆกำไรเยอะแน่ๆนะครับวันนี้นะผมกับ bet 10 บาทเท่านั้นนะทุนกับ1,000เดียวเองนะทุกคนครับ เอาละครับเอาละครับ จะได้สักเท่าไหร่ครับจะได้สักเท่าไหร่ครับไปดู มาครับ โอ้ไม่เคยเจอเกมไหนรวดเร็วเท่านี้นะครับผมค่ายเกมโจ๊กเกอร์123 เกมครับผม รวดเร็วรวดเร็วดีครับชอบครับชอบครับ ไปต่อครับ โอ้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 โหขึ้นไม่หยุดเลยครับทุกคนครับ ขึ้นไม่หยุดเลยครับ5ครั้งสุดท้ายกับการ free spin ครับ5ครั้งสุดท้ายกับการ free spin ครับผม มาดูกันครับมาดูกัน 24ไปตอนนี้880แล้วนะครับตอนนี้880นะครับหวังพันจะได้หรือเปล่าไม่น่าถึงนะครับผม โอ้โหมาอีกนิดนึงครับมาอีกนิดนึงครับได้อีก20ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับผมนี่ครับผม bet 10 บาทได้มา900ไม่ถึง5นาทีครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะผมก็นี่ครับก็วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะผมได้เงินกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยมีเกมอะไรใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ฝากติดตามกันด้วยแล้ว <laughs> นี่ครับผมบิ๊กวินอะไรอีกแล้วครับบิ๊กวินอะไรอีก โอ้เป็น megawin ครับผมเหมือนเขาจะรวมมะเหมือนเขาจะรวมให้เราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราได้นะ นี่ครับเหมือนเขาจะรวมครับและผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าเจอกันสวัสดีครับ